ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะฟ้าค่ะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับรถไททันนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเรานะคะ บอกเลยว่าขายดีทุกรุ่นนะคะ แล้ววันนี้นะคะฟ้าก็เอาตัว จี ที มาให้ดูกันนะคะ มาดูซิว่าเราใส่อะไรหรือเราแต่งอะไรเสริมหล่อกับเจ้าตัวนี้ไปบ้างนะคะอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะที่เราใส่เพิ่มให้นะคะ ก็จะเป็นตรงสกู๊ปหน้านะคะ ลูกค้าใส่ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นสีโครเมียมเนาะก็ดูดีมีระดับไปอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวนี้กระจังหน้าสีดำเงาจากโรงงานเลยนะคะ และที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ เป็นกันชนหน้าของ อาร์ บี เอส นะคะ หูแดงนะคะ ใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้กันเลยนะคะอ่ะยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงไฟหน้าเราครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ มีเส้นสีแดงนะคะ ตัดเส้นสีแดงเพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ wrap ตัว C ให้นะคะ ครอบไฟเลี้ยวให้ด้วย บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะอ่ะแค่นี้แค่จุดแรกจุดที่สองเองนะคะ หล่อแล้วนะคะ เรามาดู จุดถัดไปดีกว่านะคะ ที่เราเสริมหล่อให้นะคะ ด้านข้างนี้เลยค่ะ ที่เราเสริมไปให้นะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ แบบหมุดนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ และถัดลงมานะคะ ที่เราเสริมไปให้อีกนะคะ ล้อแม็กนะคะ ลายดอกไม้ยอดฮิตตลอดกาลของเรานะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะอ่ะถัดขึ้นมาอีกค่ะ ยังไม่หมดนะคะ กระจกมองข้างสีดำเงาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่แถมไปให้ด้านบนเลยนะคะราวหลังคาแถมให้กันไปนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ทั้งสี่บานเราก็แถมให้นะคะ พร้อมกับเบ้ารองมือกันรอยนะคะ เราก็แถมไปนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านหน้า สี่สิบ ด้านข้าง หกสิบ กับ แปดสิบ นะคะอ่ะแล้วก็ไฮไลท์ของเราค่ะ นี่เลยค่ะ สติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เรามีมากกว่า ยี่สิบ ลายนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ชอบลายแบบไหนแจ้งเราได้เลยนะคะอ่ะถัดไปค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้ตัวนี้เลยค่ะ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ มีโลโก้ Outlander ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ ใส่แล้วออฟโรดเลยเนาะแล้วก็ตรง ไฟท้ายนะคะ เราครอบไฟท้ายให้ด้วยสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อ่ะ ด้านหลังนะคะ ที่เปิดฝาท้ายสีดำเงา มีกล้องถอยหลังแล้วกันชนท้ายสีดำเงานะคะ ใส่ liner เรียบร้อยแล้ว และตัวนี้เราก็ใส่ตัวผ่อนแรงฝาท้ายให้ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการ เปิดปิดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ดูด้านในหน่อยไหมมาดูด้านในหน่อยนะคะ อ่ะด้านในของเราไม่ขึ้นแล้วนะอ่ะตรงนี้ตรงแผงประตูนะคะ ลูกค้าก็จะมีที่เปิดปิดล็อกหรือของกระจกทั้งหมดนะคะ อยู่มุมนี้สำหรับคนขับนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเบาะหนังนะคะ อ่ะตัวนี้เป็น push start แล้วก็พวงมาลัยแบบพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยเลือกเมนู ของหน้าจอได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็มี cruise control ล็อกความเร็วให้ด้วยนะคะอ่ะดูจอ touch screen มาจากโรงงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็หัวเกียร์หุ้มด้วยหนังหนังนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ ด้านในของเราก็ประมาณนี้นะ มาดูเงื่อนไขกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ก็ อย่างที่ฟ้าบอกเนาะ ก็ใช้โปรดาวนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็ฟ้าแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบแนวนี้แต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้งบเบาๆแบบนี้นะคะ ทักหาฟ้าได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจเป็นโปรอย่างอื่น ลูกค้าก็ทักมาหาฟ้านะคะเงื่อนไขเรานะคะ มีหลายแบบกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับพนักงานประจำนะอาชีพอิสระรับเหมาก่อสร้างทุกอย่างทักมาหาเราได้เลยนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมทักมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า ค่ะ ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ